สำหรับ EP ที่ 2 นะคะ EP นี้นะคะจะเป็นการนำคลิปเข้าสู่แอป kinemaster และการตัดคลิป การย้ายคลิปนะคะ การที่เราจะเอาคลิปวิดีโอของเราเข้ามาตัดต่อในแอป kinemaster นะคะ เราจะต้องเข้ากดเข้ามาในแอป kinemaster ก่อนนะคะ เสร็จแล้วเราก็ไปตรงที่สร้างโปรเจกต์งานนะคะ รูปร่างหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นกดเข้าไปนะคะ จะเข้าสู่หน้าให้เลือกอัตราส่วนของโครงการนะคะ ในหน้าอัตราส่วนของโครงการตรงนี้นะคะวิดีโอของเราเป็นแนวไหนเราก็เลือกอัตราส่วนโครงการของแนวนั้นนะคะ ถ้าวิดีโอเป็นแนวนอนก็ใช้ 16:9 นะคะ ถ้าวิดีโอเป็นแนวตั้งใช้ 9:16 นะคะ ถ้าวิดีโอเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสเราก็จะใช้เป็น 1:1 นะคะ วิดีโอของนุกที่จะเอามาในที่นี้นะคะ เป็นแนวนอนนุกก็จะเลือกเป็น 16:9 นะคะ หลังจากที่กดเลือก 16:9 แล้วจะเข้ามาสู่หน้านี้นะคะ หน้านี้นะคะจะมีเครื่องมือที่อยากให้สังเกตคือตัวนี้ค่ะคำว่า Media นะคะ ตรงนี้คือตัวที่เราจะเอาวิดีโอเข้ามาเป็นตัวหลักนะคะ เราก็จะทำการกดไปที่ Media ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ กดไปที่วิดีโอนะคะ แล้วก็เข้าไปเลือกวิดีโอของเรานะคะ เราต้องการใช้กี่วิดีโอเราก็สามารถกดเลือกได้เลยนะคะ ในที่นี้นุกจะเลือกมาทั้งหมด4วิดีโอนะคะ เดี๋ยวนุกจะสอนเทคนิคในการลบกรณีโหลดวิดีโอมาผิดด้วยนะคะ นุกก็จะกดเลยนะคะ 1 2 3 นะคะ แล้วก็นุกจะโหลดตัวนี้เข้ามาตัวหนึ่งเป็นตัวที่นุกโหลดผิดนะคะ จากนั้นนุกจะกดเครื่องหมายถูกนะคะ ถ้ากรณีที่เราโหลดวิดีโอผิดเราไม่ต้องตกใจนะคะ เรากดเครื่องหมายถูกก่อนนะคะ แล้วเข้ามาหน้านี้เราก็มากดตรงวิดีโอนะคะ ให้มันเป็นสีเหลืองๆแบบนี้นะคะ เนี่ยให้มันขึ้นสีเหลืองๆแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วมันจะมีเครื่องมือทางซ้ายมือที่เป็นรูปถังขยะนะคะ เราก็กดเป็นรูปถังขยะวิดีโอที่เรากดเกินมาหรืออะไรก็ตามที่เรากดเกินมานะคะ ก็จะถูกลบออกไปนะคะ ทีนี้นะคะเราก็จะมาเช็ควิดีโอของเรานะคะ เราโหลดวิดีโอมาทั้งหมด 3 คลิปนะคะ เช็คจากตรงไหนนะคะ เราเลื่อนตั้งแต่คลิปแรกมาเลยนะคะ เครื่องหมายบวกอันนี้คือการเชื่อมระหว่างคลิปที่ 1 กับคลิปที่ 2 นะคะ แล้วก็อันนี้การเชื่อมระหว่างคลิปที่ 2 กับคลิปที่ 3 นะคะ ก็จะมี 2 เครื่องหมาย เท่ากับว่าคลิปที่เราเอาเข้ามาจะมีทั้งหมด 3 คลิปนะคะ คลิปวิดีโอที่อยู่บรรทัดแรกนะคะ ตัวนั้นคือคลิปหลักนะคะ คลิปหลักในการที่เราจะเอามาตัดต่อเลยนะคะ วิดีโอเราจะยาวกี่นาที อยู่ที่บรรทัดนี้เลยนะคะ อยู่ที่บรรทัดแรกตรงนี้เลยนะคะ หลังจากที่เราเอาคลิปเข้ามาแล้วนะคะ เราจะย้ายคลิปวิดีโอยังไงนะคะ สมมุติว่า นุกอยากจะเอาคลิปแรกเนี่ยนะคะ ไปไว้สุดท้ายเลยนะคะ นุกก็จะทำการกดค้างไปที่คลิปแรกนะคะ ให้มันเด้งอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนเนี่ยมันจะมีเหมือนเด้งขึ้นมานะคะ มันก็จะขยับได้นะคะ ถ้าเราแค่เอานิ้วแตะมันจะเป็นสีเหลือง มันจะไม่เด้งขึ้นมานะคะ ให้เราเอานิ้วของเรานะคะ กดค้างไปที่วิดีโอนะคะ แล้วก็ลากไปข้างหลังเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เท่านี้นะคะ เราก็จะได้วิดีโอนะคะ ที่วิดีโอแรกของเรานะคะ เราย้ายมาอยู่ด้านหลังเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้คือการย้ายวิดีโอย้ายตำแหน่งวิดีโอนะคะ เดี๋ยวนุกจะย้ายอีกทีนึงให้ดูนะคะ จากวิดีโอตัวนี้ให้มาอยู่ตรงกลางของวิดีโอนี้นะคะ ของ2วิดีโอนี้นะคะ นุกก็จะกดค้างให้มันเหมือนเด้งขึ้นมา แล้วก็ขยับได้นะคะ ทุกคน แล้วก็ลากไปนะคะ ไปไว้ตรงกลาง เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นการที่ ย้ายตำแหน่งวิดีโอเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ ถ้าอยากจะตัดวิดีโอเนี่ย วิดีโออันนี้มันยาวเกินไปนะคะ วิดีโอแรกของนุกมันยาวเกินไปนะคะ นุกก็ใช้นิ้วนะคะ กดไปที่วิดีโอนะคะ มันจะมีอยู่2วิธีนะคะ วิธีแรกก็คือใช้นิ้วนะคะ เลื่อนตัดตรง หัวนะคะ ที่เป็นสีเหลืองเข้ม หรือว่าท้ายที่เป็นสีเหลืองเข้มๆอย่างนี้นะคะ เราก็ลากได้เลยนะคะ มันก็จะตัดไปให้เรานะคะ เนี่ยค่ะ มันเลื่อนเข้าเลื่อนออกตรงนี้มันก็จะตัดให้เราเลยนะคะ ให้กดตรงหัวตรงนี้นะคะ มันจะลบเลื่อนออกได้นะคะ เนี่ยค่ะนะคะ หลังจากนั้นนะคะ อีกวิธีหนึ่งก็คือเราเลื่อนไปตรงตำแหน่งที่เราต้องการจะตัดแล้วนะคะ แล้วเราก็ไปที่เครื่องมือที่เป็นคำว่าตัดแยกนะคะ เรากดไปที่รูปกรรไกรนะคะ หลังจากที่เรากดไปที่รูปกรรไกรเรียบร้อยแล้วนะคะ จะมี คำสั่งขึ้นมา 4 คำสั่งนะคะ คำสั่งแรกคือตัดไปทางซ้ายของหัวอ่านนะคะ เราหันหน้าเข้าวิดีโอแบบไหนนะคะ ทางซ้ายก็จะอยู่ฝั่งนี้นะคะ ทางขวาก็จะอยู่ฝั่งนี้ เราอยากจะตัดฝั่งไหนทิ้งเราก็เลือกเอานะคะ ถ้าเราเลือกตัดไปทางซ้ายมันก็จะตัดทางนี้ให้นะคะ แต่ถ้าเราเลือกตัดไปทางขวามันก็จะตัดไปทางนี้ให้นะคะ ส่วน คำสั่งที่ 3 ก็คือตัดแยกที่หัวอ่านนะคะคำสั่งนี้จะตัดตรงกลางนะคะ หัวอ่านของเราคือเส้นสีแดงตรงนี้นะคะ หัวอ่านของเรานะคะ อยู่ตรงไหนมันจะตัดแยกตรงนั้นนะคะ เดี๋ยวนุกจะกดให้ดูนะคะ เนี่ยค่ะ วิดีโอของเราจะกลายเป็น2วิดีโอทันทีนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตกดกลับนะคะ อะไรก็ตามนะ ถ้าเราทำผิดเราอยากจะย้อนกลับนะคะ นี่มันจะมีเครื่องมือฝั่งนี้คือเครื่องมือย้อนกลับ พอนุกกดปุ๊บเนี่ย ตรงนี้มันก็จะหายไปนะคะ ก็คือย้อนกลับไปก่อนหน้าที่นุกจะสั่งตัดนะคะ ต่อไปนะคะ นุกจะกดไปที่คลิปวิดีโอ แล้วก็ไปที่เครื่องมือตัดและแยกอีกทีนึง ต่อไปคำสั่งสุดท้ายนะคะ แยกและแทรกเฟรมภาพนิ่งนะคะสำหรับคำสั่งนี้นะคะ พอเวลาเรากดไปอ่ะมันจะเกิดเป็นภาพนิ่งนะคะ ขึ้นมาตรงกลางวิดีโอเราจะแยกออกเป็น2ส่วน และจะมีภาพนิ่งตรงกลางเกิดขึ้นนะคะ เดี๋ยวนุกจะทำให้ดูนะคะ พอกดไปปุ๊บเนี่ยทุกคนสังเกตนะคะ ตรงนี้นะคะ มันจะมีวิดีโอ1กับวิดีโอ2นะคะ เนี่ย ตรงเนี้ยทุกคนสังเกตนะ มันจะเป็นรูปวิดีโอนะ แต่ตรงกลางตรงเนี้ยเนี่ยค่ะ ตัวที่หัวอ่านตั้งอยู่ตรงเนี้ยมันจะเป็นรูปภาพนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้แหละค่ะ คือการตัดแยกแล้วก็แทรกเฟรมภาพนิ่งนะคะ เท่านี้นะคะเราก็จะได้การนำคลิปวิดีโอของเรานะคะ เข้ามาในแอป kinemaster เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เราก็จะได้เทคนิคในการตัดคลิปแล้วก็ย้ายตำแหน่งคลิปนะคะ